สวัสดีค่ะลูกยังไงล่ะ
เอายังไง <laughs> พี่ชวนผมมา
ฟังเพลงอะไรอ่ะลูก
อ๋อผมกำลังจะ เล่าเล่าจุดที่
ฟ้าไม่สว่างไวมากบ้านพี่ถีบมา
อ๋อครับ
น้องเป็นใครอ่ะลูกหลาน
อ่าผม เล่นลิเกครับ
คณะอะไรอ่ะสอนรามน้ำเพชรหรือเปล่าวะ
ใช่ครับ
ว้ายตายแล้วแล้วฉันรู้จักด้วยแฟนคลับสอนรามน้ำเพชรนะพี่ทิพย์ก็รู้จักไอ้เนี่ยน้องคนที่ว่าเป็นอะไรนะ ชื่ออะไรแล้วนะที่เคยอยู่วงสอนรามอ่ะ ชื่ออะไรแล้วนะ ชื่ออะไรแล้ววะ
เบล
ไม่ใช่อยู่วงสอนรามที่ดังๆอ่ะดำดงดำดงอะไรแหละเออเราก็รู้จักอยู่
เต๋า
ใครใครคือเต่าอะ ใครคือเต่าอะ
สวัสดีครับ
คือที่ สวัสดีค่ะน้องฮัลโหล
ครับ
อืม สวัสดีค่ะลูกยังไงล่ะ
เอายังไง <laughs> พี่ชวนผมมา
เออแล้วก็พีเคค่ะลูกคือมันดึงไปมันก็คืน
อ่าครับ มาครับ
คือมันระบบมันนะลูกหลานอืมอุ้ยลิเกตลกที่หล่อที่สุดในประเทศไทยอุ้ยพีเคหล่อได้ค่ะลูก น้องเป็นใครอ่ะลูกหลาน
อ่าผม เล่นลิเกครับ
คณะอะไรอ่ะสอนรามน้ำเพชรหรือเปล่าวะ
ใช่ครับ
ว้ายตายแล้วแล้วฉันรู้จักด้วยแฟนคลับสอนรามน้ำเพชรนะ
ครับ
อืม
มีรู้จักจริงๆใช่ไหม
เอาสอนรามน้ำเพชรไง
ครับ
แล้วทำไมพี่ทิพย์จะไม่รู้จักพี่ทิพย์ก็รู้จักไอ้เนี่ยน้องคนที่ว่าเป็นอะไรนะ ชื่ออะไรแล้วนะที่เคยอยู่วงสอนรามอ่ะ ชื่ออะไรแล้วนะ ชื่ออะไรแล้ววะ ที่ใส่สบายอ่ะพี่ทิพย์จำไม่ได้แล้วที่ว่าใส่ผมฟูๆเขียวๆอ่ะ
เบล
ไม่ใช่อยู่วงสอนรามที่ดังๆอ่ะดำดงดำดงอะไรแหละเออเราก็รู้จักอยู่
เต๋า
ดำดงเรารู้จัก อืม ทำไมทิพย์จะไม่รู้จักอ่ะทิพย์ก็ติดตามมา
อ๋อครับ
เออสอนรามน้ำเพชรก็เป็นลิเก
ครับ
เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยนะ
ครับ
สมัยก่อนก็ชยานิชัย
ครับ
ใช่ไหม เออกุ้งสุธิราชเรายังเคยดูลิเกเลยแฟนคลับ
อืม อ๋อ ไม่ดูนานยังครับ
โอ๊ยดูนานแล้วค่ะ
โอ้
ดูลิเกล่าสุดนะ คือบ้านเราอะแม่เราอะเป็นคนภาคกลางไง
ครับ
ดูที่สิงห์บุรีอะ
ครับ
วงอะไรแล้วนะเมื่อก่อนอะ วงอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ ลืมแล้วอะ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วว่า
พรเทพ
พรเทพพรเทวีใช่ไหม
พรทวี
เออพรเทพพรทวีใช่ไหม
ครับ
ยี่สิบกว่าปีที่แล้วทิพย์ยังเคยดูลิเกเลย
อื
เออ
ม
ถูก ตั้งแต่สมัยนู้นน่ะ
ครับ
อืม เออใช่ดำดงอะไรเนี่ยคือเราก็รู้อยู
อื่
เต่าอย่างปั่นขำจนเยี่ยว แล้วคืออะไรอ่ะ เยี่ยวคือ ฟังเพลงอะไรอ่ะลูก
อ๋อผมกำลังจะ เล่าเล่าทิปที่
ฟ้าไม่สว่างไวมากบ้านพี่ถีบมา
อ๋อครับ
เรามูแต่เช้าเลยเหรอพี่ถีบอูพี่ถีบกินสิบขวด อยู่นี้พี่ก็มาพีเคกับแฟนคลับ
โอ้ พี่กินสิบขวดเลยอะครับเนี่ย
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงหรอกพี่ทิพย์ก็พูดพูดไป
พี่กินไวน์หรือพี่กินอะไรฮะ
ลีโอไอ้ลูกจะจะจบจบ
อ๋อ ผมนี่ก็กินผมกิน ผมกินไวน์นี่รวบ สิบขวดอะ ยังไม่เมาเลยฮะ
อุ้ยเลิศมากอ่ะฐานะอย่างเราเราก็ต้องกินไวน์ถูกไหมล่ะ
ใช่ไวตามิลอะครับ <laughs>
เธอก็นะเธอก็ไปเรื่อยนะ
ใช่ครับผมเป็นช่างไม้
น้องอายุเท่าไหร่อะลูกเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะรูปหล่อ
อะไรนะฮะ
เธออายุเท่าไหร่แล้วว่า
สามสิบสองครับ
ฮะอุ้ยตายแล้วอายุเยอะกว่าทิพย์ตั้งหลายปีอ่ะขออนุญาตเรียกพี่นะคะ
พี่อายุเท่าไหร่ฮะ
เราอุตส่าห์ขออนุญาตเรียกพี่แล้วว่าแบบพูดว่าเออพี่อายุเท่าไหร่ก็ดูหน้าสิว่าให้ทายสิคะ
ยี่สิบ
เอาดีๆ
ยี่สิบสี่
เอาดีๆ
ไม่ทายแล้ว
เอา นะ
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
แปดสิบเจ็ดแฟนคลับไม่ต้องมาแปดสิบเจ็ดเลย
อ๋อ มันสับกันหรือเปล่า
มีแฟนแล้วยังเนี่ย
อะไรนะฮะ
มีแฟนแล้วยังอ่ะ
อ๋อแฟนไม่มีเที่ยวเกาหลีเป็นครั้งคราว
ฮะเลยเนาะ โอ้ยแล้วทิพย์กลัว
<laughs> โอ้ใครเขามาถ่ายเก้าสิบเนี่ยเขาไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ฉี่หน้าหล่อรูปหล่อด้วยอ่ะ
<coughs>
เอาดีๆพี่ทิพย์ดูแก่กว่าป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 ่าพักก่อน มังกรกำลังรับฉุนพักก่อนแฟนคลับพักก่อน
อืม
โอ้ยเต่าฉันหยุดขำไม่ได้ใครใครคือเต่าอะ
นั่นน่ะสิ อยู่ๆก็มาพูด
บล็อกพี่ทิพย์มีแฟนแล้ว
อืม
หันมองผัวแล้วหนึ่ง โอเค
พี่กินตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เดี๋ยวเรา ฮะ
กินตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
โอ้พี่ทิพย์ต้องกินนู้นแหละลูก หัวค่ำของพี่ทิพย์ทุกวันนะอยากซื้อปลาหมึกบดย่างเราถ่านพี่ทิพย์ไหมซื้อสามพันนะเดี๋ยวส่งไปให้
อ๋อ พี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ปัตตานีค่ะ
ปัตตานี
อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะเดี๋ยวเราไป
โอ้
พี เคกับคนอื่นบ้างนะลูกนะ
ครับผม
แข่งเซลค่ะบ๊ายบายค่ะลูก
ครับ
จ้ะ